สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดีบอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมตรังกานู FC ทีมจากประเทศมาเลเซีย คู่แข่งของทัพ BG ปทุมยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน หรือว่าช้อปปี้คัพในรอบแบ่งกลุ่ม เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมตรังกานู FC เป็นทีมในศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีก เป็นสโมสรที่ตั้งอยู่ในเขตกัวลาเนรุส ลัสตังกานู ประเทศมาเลเซีย พวกเขาเป็นสโมสรที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1956 โดยมีสนามเหย้าคือสุลต่านมิซานไซนัลอาบิดีนสเตเดียม ที่มีความจุมากกว่า 50,000 ที่นั่ง โดยในช่วงเวลาที่ก่อตั้งสโมสรขึ้นมาตั้งแต่ปี 1956 พวกเขาได้เริ่มมาตั้งแต่ในลีกระดับล่างสุด และเคยคว้าแชมป์ดิวิชั่น 2 และดิวิชั่น 3 ของประเทศมาเลเซียมาแล้ว แต่ในระดับลีกสุดๆ พวกเขายังไม่เคยได้คว้าแชมป์มาครองเลยสักครั้งเดียว เคยได้ใกล้เคียงก็เพียงแค่ได้รองแชมป์ 4 สมัย ในปี 1992 2001 2011 และ 2022 ส่วนในรายการบอลถ้วยนั้น พวกเขาเคยคว้าแชมป์มาครองได้ครบทุกรายการ ในมาเลเซียทั้งมาเลเซียชาริตี้คัพหรือว่ารายการมาเลเซียซูเปอร์คัพ 1 สมัยในปี 2001 ในรายการมาเลเซียคัพ 1 สมัยในปี 2001 และมาเลเซีย FA คัพอีก 2 สมัยในปี 2000 และ 2011 โดยณปัจจุบันนั้นตรังกานูได้ใช้บริการเฮดโค้ชอย่างทางด้านของบัตรุน อัฟซาน ลาซาลีกุนซือชาวมาเลเซียวัย 48 ปี คุมทีมในฐานะกุนซือชั่วคราวอยู่ หลังกุนซือคนเก่าอย่างโทมิสลาฟ สไตล์บลึกเนอร์ กุนซือชาวโครเอเชียวัย 58 ปีตกลงยกเลิกสัญญากับทีม ในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวมีประสบการณ์คุมทีมเฉพาะในทีมตรังกานูทีม B และประสบการณ์ในฐานะผู้ช่วยโค้ชของตรังกานูเท่านั้น ก่อนที่ในต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เขาถูกดันขึ้นมารับงานกุนซืออย่างชั่วคราวจนถึงปัจจุบัน โดยผลงานของบัตลูนอัฟซานนาซารีนั้นในการคุมทีมตรังกานู เขาน่าคุมทีมลงสนามไป 14 นัดรวมทุกรายการ พาทีมชนะ 7 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ไป 4 นัด โดยแผนที่เขาใช้ส่วนใหญ่นั้นมักจะใช้ระบบ 4-2-3-1 เป็นหลัก เป็นฟุตบอลที่เน้นเกมรุก พวกเขาจะเน้นเจาะตรงกลาง จ่ายบอลไดเรกทะลุหลังลาย และเล่นน้อยจังหวะ รวมถึงพวกเขาน่าจะหาโอกาสยิงไกลเพื่อได้จบตลอด ส่วนในเกมรับนั้นเขาก็มักจะมีปัญหากับการโดนบอลทะลุหลังลาย แล้วโดนล่อเป้าให้เห็นอยู่เสมอ โดยในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมตรังกานู FC ชุดใหญ่นั้นประกอบด้วยผู้รักษาประตู 3 คน ไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 1 ลาฮาเดียสลี ราฮาลิม ผู้รักษาประตูวัย 23 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 10 นัดเสียไป 9 ประตูเก็บได้ 5 คลีนชีทเขาเคยมีโอกาสในการติดทีมชาติมาเลเซียไปทั้งหมด 1 นัด เขาเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่ง รูปร่างดีสูงถึง 192 เซนติเมตร เขาเริ่มฤดูกาลด้วยการเป็นมือ 2 ของทีม แต่หลังจากมือหนึ่งในตอนต้นฤดูกาลอย่างไซอิดนัสลูฮักถูก drop ไปเป็นตัวสำรอง และประตูมือเก่าที่ลงมาแทนอย่างซูไฮมี่ฮูซินนั้น ก็ไม่สามารถยึดมือหนึ่งได้ทำให้เจ้าตัวนั้นก้าวขึ้นมาจากดาวรุ่งมาเป็นมือหนึ่งของทีมอย่างเต็มตัว และโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจโดยเฉพาะในเกมช้อปปี้คัพที่เก็บคลีนชีทได้ทั้ง 2 นัดที่ลงเล่น และสถิติในการลงเล่นของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ แพ้ให้กับยะโฮเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น เขามีที่เด็ดที่การตัดบอลลูกกลางอากาศและมีปฏิกิริยาการเซฟที่ดีมากๆ มากันที่ผู้รักษาประตูคนต่อมาคือหมายเลข 29 ไซอิดนัสลูฮัก ผู้รักษาประตูวัย 25 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 9 นัดเสียไป 13 ประตูเก็บได้ 4 คลีนชีทเขาเป็นประตูรูปร่างสูงที่สูงถึง 195 เซนติเมตร เขาเริ่มฤดูกาลด้วยการเป็นมือหนึ่งของทีมในช่วงเปิดฤดูกาลก่อนจะเสียตำแหน่งให้กับราฮาลิม เขามีจุดเด่นที่การยืนตำแหน่งและการรับบอลลูกกลางอากาศ มาที่ผู้รักษาประตูคนสุดท้ายคือหมายเลข 38 ซูไฮมี่ฮูซินผู้รักษาประตูวัย 30 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงสนามไป 11 นัดเสียไป 14 ประตูเก็บได้ 1 คลีนชีทเขาเคยถูกเรียกติดทีมชาติในช่วงคัดบอลโลกที่ผ่านมา แต่ยังไม่เคยถูกลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียว เขาเป็นประตูร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ 179 เซนติเมตร เขาเริ่มฤดูกาลด้วยการเป็นประตูสำรองของทีมก่อนจะได้ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งในช่วงเดือนสิงหาคม แต่ในช่วงท้ายเดือนตุลาคมนั้นก็ตกไปเป็นตัวสำรอง ก่อนจะมีอาการบาดเจ็บในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขามีจุดเด่นที่การเล่น sweeper goalkeeper และการบิวอัพด้วยเท้า มาต่อกันที่กองหลัง 9 คนประกอบด้วยหมายเลข 3 อุไบดุลาชามซู เซนเตอร์แบ็กวัย 21 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 25 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่สูง 182 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็ก เขามีจุดเด่นที่ความแข็งแกร่งและสกัดบอลลูกโด่งกลางอากาศ มากันที่หมายเลข 5 ชาลู นิซามรอสฮัสนีเซนเตอร์แบ็กวัย 26 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 26 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เขาเป็นเซนเตอร์ร่างเล็กสูงเพียง 175 เซนติเมตร จุดเด่นของเขาคือการเล่นบิวอัพจากแดนหลัง มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 15 ฟาริดลิฟกี้ แบ็กซ้ายวัย 23 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 4 นัด เขาเป็นแบ็กดาวรุ่งร่างเล็กที่สูง 168 เซนติเมตร จุดเด่นของเขาคือความเร็วและความขยัน คนต่อมาคือหมายเลข 20 แฮร์รี่ ฮาคิมมามัต แบ็กซ้ายวัย 25 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 2 นัด เขาเคยติดทีมชาติมาเลเซียชุด U23 ในช่วงปี 2021 ถึง 2022 เขาเป็นแบ็กซ้ายร่างเล็กสูง 170 เซนติเมตร เคยลงพบกับทีมชาติไทยด้วยในศึกฟุตบอล AFF U23 ทั้งในรอบคัดเลือกที่เสมอไทย 0-0 และในรอบแบ่งกลุ่มที่แพ้ไทย 0-3 รวมถึงในซีเกมที่เอาชนะไทยได้ 2-1 ด้วยเมื่อปี 2022 ที่ประเทศเวียดนาม มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 23 อาซามอัสมี แบ็คขวาวัย 23 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 24 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติไปแล้ว 11 นัดทำไป 2 แอสซิสต์ เขาเป็นแบ็คดาวรุ่งร่างเล็กสูง 174 เซนติเมตรที่ยืมตัวมาจากยาฮวนรูซาซิม เขาสามารถเล่นวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาจำเป็นได้ด้วย จุดเด่นของเขาคือการครอสบอลที่แม่นยำและอันตรายคนต่อมาคือหมายเลข 24 ซัฟวาน มัสลาน เซนเตอร์แบ็กวัย 23 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด 26 นัด เขาเคยติดทีมชาติมาเลเซียไป 3 นัด เขาเป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งสูง 181 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวา รวมถึงเซนเตอร์แบ็กได้ จุดเด่นของเขาคือการสกัดบอลที่ดุดันและแม่นยำ มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 25 อาลิฟ ซาคาเรีย แบ็กซ้ายวัย 27 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 25 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เขาเป็นแบ็กซ้ายที่สามารถย้ายไปเล่นเป็นปีกขวาจำเป็นได้ จุดเด่นของเขาคือการสอดเข้าไปลุ้นทำประตูในกรอบเขตโทษ มาที่คนต่อมาหมายเลข 26 อักซิม เรสโซวิช เซนเตอร์แบ็กวัย 32 ปีชาวมอนเตเนโกรฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 4 นัด เขาเคยติดทีมชาติมอนเตเนโกร U19 ในช่วงปี 2010 เขาเป็นเซนเตอร์ตัวเก๋าร่างใหญ่สูงถึง 190 เซนติเมตร เขามีจุดเด่นที่ความแข็งแกร่งและมีแรงปะทะที่ดีมากๆ มาที่กองหลังคนสุดท้ายคือหมายเลข 56 ฟินดาวลุสลี่ แบ็กซ้ายวัย 25 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้เขายังไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นัดเดียว เขานั้นสามารถขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายได้ เรามาต่อกันที่กองกลางกันบ้างมีทั้งหมด 6 คน ประกอบด้วยหมายเลข 8 มานูเอล ออส กองกลางวัย 32 ปีชาวฟิลิปปินส์ฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 28 นัดทำไป 6 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 65 นัดทำไป 4 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกลางตัวเก๋าร่างเล็กสูง 177 เซนติเมตร เขาเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมันที่เกิดและเริ่มเล่นฟุตบอลในเยอรมัน และยังเป็นเด็กปั้นของอีโกสตัดและ 1860 มิวนิกด้วย และเคยได้โอกาสย้ายมาเล่นในไทยลีกกับราชบุรี FC ในปี 2019 เขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับปีกซ้ายปีกขวาจำเป็นเขาก็เล่นได้ จุดเด่นของเขาคือการสร้างสรรค์เกม มี vision การจ่ายบอลที่ดี และมีทีเด็ดที่ลูกยิงไกล มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 10 นูริโล ตุกตาซีนอฟกองกลางตัวรุกวัย 27 ปีชาวอุซเบกิสถานฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 29 นัดทำไป 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติอุซเบกิสถาน 2 นัด โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางร่างเล็กสูง 172 เซนติเมตร ที่สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับและปีกขวา จุดเด่นของเขาคือการวิ่งตัวเปล่าและการสอดเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษ มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 14 มูฮัมหมัด อัครามาฮินัน กองกลางวัย 32 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 23 นัด และเขานั้นก็เคยติดทีมชาติไปแล้วทั้งหมด 25 นัด โดยเจ้าตัวเป็นกองกลางตัวเก๋าร่างเล็กสูง 177 เซนติเมตร ที่สามารถถอยไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับจำเป็นได้ด้วย จุดเด่นของเขานั้นคือการตัดเกมแดนกลาง มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 22 เอิงกูนูชากีกองกลางตัวรุกวัย 26 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 25 นัดทำไป 3 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติมาแล้ว 1 นัด เขาเป็นกองกลางร่างเล็กที่สูง 175 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุก ปีกซ้ายปีกขวาเขาก็เล่นได้ จุดเด่นของเขาคือการมี vision ในการจ่ายบอลที่ดีมากๆ มาต่อกันที่หมายเลข 51 ชาฟิก ดานิเอล รอมซีกองกลางตัวรับวัย 25 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้เขายังไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นัดเดียว แล้วก็กองกลางคนสุดท้ายคือหมายเลข 52 อามิรู ชยาสวาน นออัสมีกองกลางตัวรุกวัย 27 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้เขาก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นัดเดียวเช่นกันเรามาต่อกันที่กองหน้ากันบ้าง มีทั้งหมด 10 คน ไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 7 อีวาน มามูด กองหน้าวัย 27 ปีชาวโครเอเชียฤดูกาลนี้เขายังไม่ได้โอกาสลงเล่นเลยแม้แต่นัดเดียว เขาเคยติดทีมชาติโครเอเชีย U19 ในช่วงปี 2016 เขาเป็นกองหน้าตัวเก่าร่างโยกที่สูงถึง 192 เซนติเมตร แต่ว่าเขานั้นตอนนี้ยังโชคร้าย มีอาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นร้อยหวายรบกวนตั้งแต่ต้นปี 2024 ทำให้เขานั้นไม่มีชื่อลงเล่นในฤดูกาลนี้เลยสักนัดเดียว ซึ่งคาดว่าในเกมที่พบกับ BG นั้นก็น่าจะไม่ได้ลงเล่นด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 9 อิสมาอิล อาคิเนตกองหน้าวัย 30 ปีชาวไนจีเรียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 25 นัดทำไป 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เขาเป็นกองหน้าตัวเก่าร่างใหญ่สูง 190 เซนติเมตร เขาเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพในไอร์แลนด์ก่อนย้ายมาเล่นในเอเชียในปี 2019 ทั้งกับเวียดนาม บังกลาเทศ และในลีกมาเลเซีย เขาสามารถถ่างไปเล่นเป็นปีกซ้ายปีกขวาจะเป็นได้ เขาเป็นศูนย์หน้าที่ไม่ได้มีจุดเด่นในการทำประตู แต่เขานั้นมีประโยชน์ในเรื่องของการพักบอลและเก็บบอลในแดนหน้าได้ดีมากๆคนต่อมาคือหมายเลข 11 ซาฟาวี ราซิต ปีกขวากัปตันทีมวัย 27 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 23 นัดทำไป 13 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ เขาเป็นดาวซัลโวของทีมในฤดูกาลนี้ด้วย เขาเคยติดทีมชาติ 64 นัดทำไป 22 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ เขาเป็นปีกตัวเก่าร่างเล็กสูง 173 เซนติเมตรที่ยืมมาจากยาโฮดรูทาซิม เขาเคยย้ายไปเล่นในยุโรปแบบยืมตัวกับปอร์ติโมเนเซ่ในลีกโปรตุเกส และได้ลงเล่นไป 1 นัดกับทีมชุด U23 ของทีมจากโปรตุเกสทีมนี้ แต่เขานั้นก็ไม่ได้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เลย ก่อนจะมาเล่นในไทยลีกกับราชบุรี FC ในฤดูกาล 2022-2023 และลงสนามให้กับราชามังกรไป 16 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เขาสามารถเล่นปีกซ้ายและกองหน้าจะเป็นได้ด้วย จุดเด่นของเขาคือเท้าซ้ายที่มีความฉมัง ทั้งลูกยิงที่เฉียบคม โดยเฉพาะลูกตัดเข้าในแล้วยิง และลูกครอสบอลที่อันตรายมากๆ และเขานั้นมีทีเด็ดที่การเล่นลูกนิ่งด้วย มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 18 ฮาคิม ฮัสซัน ปีกซ้ายวัย 33 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 17 นัด เขาเคยติดทีมชาติมาเลเซียไป 6 นัดทำไป 2 แอสซิสต์ เจ้าตัวนั้นเป็นปีกวัยเก่าร่างเล็กสูง 165 เซนติเมตร สามารถย้ายมาเล่นเป็นปีกขวาจำเป็นได้ เขามีจุดเด่นที่ความเร็วและความคล่องตัว ต่อมาคือหมายเลข 19 ซาฟิก อิสมาเอล ปีกซ้ายวัย 24 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 3 นัด เขาเป็นปีกร่างเล็กสูง 163 เซนติเมตร เขาสามารถย้ายไปเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาได้ จุดเด่นของเขาคือความเร็วและความคล่องตัว มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 33 อักยาราชิต ปีกซ้ายวัย 25 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 27 นัดทำไป 8 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติมาเลเซียมาแล้ว 55 นัดทำไป 10 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ โดยตัวนั้นเป็นปีกร่างเล็กสูง 169 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวต่ำ จุดเด่นของเขาคือลูกยิงประตูที่เฉียบขาด การครอสบอลที่อันตราย และการเล่นกับพื้นที่ว่างแดนหน้าได้ดีมากๆ มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 46 ชามี่แซมรี่กองหน้าวัย 24 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 15 นัดโดยตัวนั้นเป็นกองหน้าร่างเล็กสูง 175 เซนติเมตร และเขานั้นสามารถถ่างไปเล่นเป็นปีกซ้ายปีกขวาจำเป็นได้ด้วย จุดเด่นของเขาคือการรับบอลและพักบอลแดนหน้า และการเล่นกับพื้นที่ว่างได้ค่อนข้างดี คนต่อมาคือหมายเลข 80 ชุกวูชิจิโอเกะกองหน้าวัย 27 ปีชาวไนจีเรียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 12 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เขาสามารถถ่างไปเล่นเป็นปีกซ้ายจำเป็นได้ จุดเด่นของเขาคือการเล่นกับพื้นที่ว่างได้ดี และมีความเร็วและความคล่องตัวที่สูงมากๆ มาที่หมายเลข 88 นิกชาลีฟ ฮาซีฟี ปีกขวาวัย 27 ปีชาวมาเลเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 20 นัดทำไป 1 ประตูและตัวนั้นเป็นปีกร่างเล็กที่สูง 168 เซนติเมตร เขาสามารถย้ายไปเล่นทั้งปีกซ้ายปีกขวาและหน้าเป้าจำเป็นได้ จุดเด่นของเขาคือความเร็วและความคล่องตัว มาที่กองหน้าคนสุดท้ายคือหมายเลข 99 เนลสันโบนิยากองหน้าวัย 34 ปีชาวเอลซัลวาดอร์ฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 13 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์หรือตัวนั้นเป็นกองหน้ารูปร่างใหญ่ เคยมาลงเล่นในไทยลีกอยู่หลายปี ทั้งกับสุโขทัย FC ทูแบงคอกยูไนเต็ด การท่าเรือ FC และเชียงรายยูไนเต็ด เขานั้นสามารถถอยไปเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำจำเป็นได้ด้วย แต่น่าเสียดายที่เขานั้นไม่ได้ถูกใส่ชื่อไว้ในรายการช้อปปี้คัพหนนี้ เรามาดูทางฝั่งผลงานในฤดูกาลปัจจุบันของทีมตรังกานู FC กันบ้าง โดยผลงานในฤดูกาลนี้ของพวกเขานั้นเรียกว่าไม่ดีนัก โดยในเกมลีกนะพวกเขารั้งอันดับที่ 4 ของตาราง ด้วยผลงานชนะ 6 นัดเสมอ 6 นัดและแพ้ 4 นัดทำไปเพียงแค่ 20 ประตูและเสียไป 17 ประตู มีเพียงแค่ 24 คะแนนเท่านั้น ตามหลังจ่าฝูงอย่างยาฮูดรูทาซิม 28 คะแนน และยังห่างจากโควต้าลุ้น AFC Champions League 2 อย่างเซลังงอถึง 15 คะแนนด้วยกัน ส่วนในรายการบอลถ้วยในประเทศอย่างมาเลเซียคัพและมาเลเซีย FA คัพนั้น พวกเขาจบลงในรอบรองชนะเลิศทั้ง 2 รายการ แต่รายการช้อปปี้คัพนั้นพวกเขาออกสตาร์ทมาอย่างกระท่อนกระแท่นด้วยการเปิดบ้านแพ้สวายเรียง 2-3 แต่หลังจากนั้นทำผลงานได้ค่อนข้างดีด้วยการบุกไปเสมอทันเฮา FC 2-2 และชนะในอีก 2 นัดถัดมาด้วยการเก็บคลีนชีทได้ทั้ง 2 นัด บุกไปเอาชนะฉานยูไนเต็ด 0-5 และเปิดบ้านเฉือน PN มาคัสซาน 1-0 ทำให้ตังกานูนั้นมีอยู่ 7 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนกลุ่ม A ตามหลังจ่าฝูงอย่าง บีจีปทุมยูไนเต็ดเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น ส่วนสถิติในการลงเล่นในเวทีนานาชาติของตรังกานู FC นั้น พวกเขาเคยลงเล่นในรายการ AFC ครับหรือว่า AFC Champions League 2 เพียงแค่ 2 ครั้ง ในปี 2012 ที่ทะลุเข้าไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่ก็ต้องจอดป้ายด้วยการพ่ายให้กับทีมเพื่อนร่วมลีกอย่างกาลันตัน FC ไป และได้มาเล่นในรายการระดับนานาชาติอีกครั้งหนึ่งในปี 2023 ที่ผ่านมานี่เอง โดยในครั้งนี้นั้นน่าเสียดายที่พวกเขานั้นต้องจบลงในรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้น ส่วนผลงานในการเจอกับสโมสรจากไทยในเวทีระดับนานาชาตินั้น พวกเขาไม่เคยลงแข่งขันกับทีมจากไทยมาก่อนเลยสักครั้งเดียว แต่หากนับในรายการอุ่นเครื่องนั้น ทางตรังกานูเพิ่งจะมีรายการอุ่นเครื่อง pre-season ที่ประเทศไทย และได้ลงดวลกับบางกอก FC และ ChonburiFC มาแล้ว โดยผลงานเป็นตรังกานูที่เอาชนะไปได้ทั้ง 2 นัด ชนะบางกอก FC 2-0 และชนะ ChonburiFC 1-0 และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมตรังกานู FC สโมสรจากประเทศมาเลเซียที่ต้องลงดวลกับทีม BG ปทุมยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าช้อปปี้คัพในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์เวลา 19:30 น.ถ้าเพื่อนๆคิดอย่างไรก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ